สถานการณ์วิกฤตทางการเมืองในเมียนมานอกจากที่จะได้เห็นภาพการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงโดยทหารเมียนมาแล้ว อีกด้านหนึ่งถ้าไปดูการแสดงพลังของภาคประชาชน ก็จะได้เห็นบทบาทของพระสงฆ์อย่างชัดเจนนะคะคุณเทพชัยเวลาที่ต้องการแสดงออกทางการเมืองและต้องการที่จะเรียกร้องทางการเมืองบทบาทของพระสงฆ์ในเมียนมานี่มองข้ามไม่ได้นะคะ
และผมเชื่อว่าภาพที่ยังติดตาติดใจเรามาจนถึงทุกวันนี้ก็คือภาพของพระสงฆ์แม่ชีและเณร ที่เป็นแกนนำในการเรียกร้องประชาธิปไตยย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ การเดินขบวนครั้งนั้น พระสงฆ์เนี่ยกลายเป็นหัวหอกในการออกมาบนท้องถนนนะครับเหตุผลสำคัญก็เพราะว่าทันทีทันใดราคาน้ำมันราคาแก๊สหุงต้มมันแพงขึ้นแบบหูฉี่เลยนะครับจนกระทั่งประชาชนทนไม่ไหว พระสงฆ์ก็ถือโอกาสนี้กลายเป็นผู้นำในการออกมาเรียกร้องแทนประชาชนนะครับและตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมานะครับบทบาทของพระสงฆ์ในการเมืองของเมียนมานั้นก็มีมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ เพราะปกติแล้วสถาบันสงฆ์เนี่ยเป็นสถาบันที่คนเมียนมาให้ความนับถือให้ความเคารพเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จะมีบทบาททางด้านการเมืองแบบไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญครับในการที่จะชี้วัดอุณหภูมิทางด้านการเมืองได้
อย่างการออกมาชุมนุมประท้วงของประชาชนในครั้งนี้ภายใต้ชื่อที่เรียกว่าขบวนการอารยะขัดขืน Civil Disobedience Movement ก็ได้เห็นพระสงฆ์ออกมาเป็นแกนนำในการประท้วงอยู่แถวหน้าเลยนะคะในหลายๆเมืองที่ได้เกิดการประท้วงกันขึ้นรวมถึงที่ได้เห็นภาพการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุม แต่ว่าอีกด้านหนึ่งขณะนี้ก็เริ่มมีกระแสข่าวแล้วนะคะว่าเสียงของพระสงฆ์ก็ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะคุณเทพชัยขบวนการของพระสงฆ์เองก็กำลังถูกตั้งคำถามว่าด้านหนึ่งก็เหมือนจะต่อต้านทหารเมียนมาแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เริ่มได้เห็นกลุ่มที่สนับสนุนทหารเมียนมาเช่นกันค่ะ
ความเป็นจริงก็คือว่าส่วนหนึ่งของสถาบันสงฆ์เนี่ยก็ถูกทหารใช้เป็นเครื่องมือใช้เป็นฐานทางด้านการเมืองเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย มีพระสงฆ์หลายรูปนะครับที่เป็นพระที่ประชาชนในการนับถือเนี่ยออกมายืนแนวหน้าเลยในการสนับสนุนบทบาทของทหารในด้านการเมืองถ้าเราจำกันได้นะครับย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับมีพระรูปหนึ่งที่ดังมากเลยของเมียนมานะครับก็คืออาชินวิรทูนะครับที่นิตยสารไทม์ไปสัมภาษณ์แล้วก็ให้ฉายาว่าเป็นบินลาเดนของเมียนมานะครับเพราะว่าพระรูปนี้มีจุดยืนที่ชัดเจนมากในการต่อต้านชาวมุสลิมและถึงขั้นที่จะไม่ลังเลในการใช้ความรุนแรงในการที่จะปราบปราม ชาวโรฮิงญานะครับจนถึงขั้นที่พระวิรทูเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าเป้าหมายศัตรูที่เป็นหมายเลขหนึ่งของเมียนมาก็คือคนมุสลิมโดยเฉพาะชาวโรฮิงญาแล้วก็ก็ถือว่าสิ่งที่วิรทูพูดเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากในการปลุกระดมแล้วก็สร้างความเกลียดชัง ที่คนเมียนมามีต่อชาวโรฮิงญาอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งนำไปสู่การก่อความไม่สงบแล้วก็นำไปสู่การปราบปรามชาวโรฮิงญาอย่างโหดเหี้ยมทีเดียว
และในการชุมนุมของพระสงฆ์ในครั้งนี้จากการที่ได้เห็นพระจำนวนมากออกมาร่วมแสดงพลังนะคะก็อาจจะเป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันในแง่ของการดำเนินกิจการของสงฆ์มีพระบางรูปถึงกับบอกว่ายอมที่จะสละ ความเป็นพระนะคะสมณศักดิ์ของความเป็นพระสงฆ์เพื่อที่จะเข้ามาร่วมแสดงพลังกับประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับพระสงฆ์ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นจากการแสดงพลังเพื่อต่อต้านการรัฐประหารด้วยค่ะ
พระรูปหนึ่งในเมียนมาตอนนี้ก้าวขึ้นมาอยู่แนวหน้าแล้วครับในการที่ประกาศจุดยืนสนับสนุนทหารนะครับแล้วก็ประกาศจุดยืนต่อต้าน นักการเมืองอย่างองซานซูจีนะครับพระรูปนี้มีชื่อว่าพระโมกขะนะครับซึ่งเป็นแกนนำของพระสงฆ์ที่เรียกว่าเป็นพระสงฆ์สายชาตินิยมแบบสุดโต่งเลยนะครับมีจุดยืนที่คัดค้านต่อต้านชาวมุสลิมโดยเฉพาะชาวโรฮิงญาอย่างชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ประกาศเลยนะครับว่าประเทศชาติของเมียนมาจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อทหารต้องแข็งแกร่งและทหารนั้นต้องมีบทบาทในการบริหารประเทศในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่านักการเมืองนั้นจะบริหารประเทศได้นะครับ พระโมกขะเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากถ้ามองย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย เป็นคนที่ปลุกระดมให้คนเมียนมานี่เกลียดชังชาวมุสลิมแล้วก็ถึงขั้นที่ไปจัดชุมนุมใหญ่หน้าสถานทูตอเมริกันนะครับเพราะว่าไม่พอใจ ที่รัฐบาลอเมริกันไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มพระสงฆ์นี้ที่ให้เรียกชาวโรฮิงญาว่าเป็นเบงกาลีนะครับเพราะว่า คนเมียนมาส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปไม่ยอมรับว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคนเมียนมา แล้วก็ถือว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่มาจากต่างชาติถึงต้องเรียกว่าเป็นเบงกาลีที่ชัดเจนมากว่าเป็นการแบ่งแยกชนชั้นเลยนะครับซึ่งตรงนั้นแหละครับก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พระโมกขะเนี่ย ถูกจับกุมนะครับแล้วก็ในข้อหาปลุกระดมสร้างความกระด้างกระเดื่องนะครับทำให้เกิดความเกลียดชัง ชาวโรฮิงญาจนกระทั่งต้องติดคุกอยู่เป็นเวลาถึงสามเดือนทีเดียวนะครับนั่นแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พระโมกขะเนี่ย มีจุดยืนที่ผ่อนลงไปเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีจุดยืนชัดเจนเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับว่ายังสนับสนุนทหารยังสนับสนุนมินอ่องหล่ายอย่างไม่ถอยเลยนะครับ
ก็เป็นจุดยืนของพระสงฆ์ในช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะได้เห็นความแตกแยกในเชิงความคิดแล้วก็อาจจะได้เห็น พระสงฆ์ที่ตัดสินใจที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะร่วมกับฝั่งประชาชนหรือว่าจะเข้าร่วมกับทหารเมียนมานะคะ